กราบสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเจอนิเคอิเช้า จีนเช้าฮังเซ็งเช้านะคะ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะ เราจะมาเริ่มกันที่นิเคอิเช้าของวันที่หกก่อนนะคะ นิเคอิเช้าวันที่หกเราจะให้ทุกคนวิ่งสอง สายลูดให้ลูดสาม นะคะวิน สี่ห้าหกนะคะตัววินนี้เราจะให้ทุกคนจับมัดกันให้หมดเลยนะคะจะได้เด่นสองตัวบนล่างนะ มัดกันเลย ตัวเจาะของ แอด บี จะเจาะให้เป็น สามหก นะคะแล้วก็สามห้า นะคะ สองสี่นะคะวิ่งบนลูดล่างนะคะตัวเดียวให้เป็นสามนะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งนะคะ วิ่งบนลูดล่างหรือจะเล่นเลขตัวเดียวก็ได้นะคะให้เล่นสาม เลขสองตัว แอด บี เลขสามตัวจะให้เป็นสองสี่ห้า แล้วก็ สี่ห้าหก สามห้า หกนะคะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะนิเคอิเช้า อืม ต่อมาจะเป็นจีนเช้านะคะของวันที่หกนะ จีนเช้า วันที่ หกนะคะเราจะให้ทุกคน วิ่งหนึ่งนะคะ สายลูดให้ลูดสาม วิน สองสี่ห้าเราจะให้ทุกคนนะคะจับวิน มัดกันให้หมดเลยนะคะจะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเจาะของ แอด บี จะเจาะให้เป็นสามห้า สามสี่นะคะ สิบสองวิ่งบนลูดล่างตัวเดียวคือสามนะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งบนลูดล่างตัวเดียวคือสาม เลขเจาะ สามตัวจะให้เป็น สองสี่ห้า หนึ่งสามสี่ แล้วก็ หนึ่งสอง สามนะคะอันนี้คือจีนเช้าของวันที่หกนะคะทุกคน ต่อมาจะเป็นจีนเช้านะเอ้ยฮังเสงเช้า ฮังเส็งเช้าวันที่หกเราจะให้ทุกคนวิ่งห้า สายลูดให้ลูดหนึ่ง นะคะ แล้วก็วิน สอง สาม สี่ ตัววินนี้เราจะให้ทุกคนจับมัดกันให้หมดเลย จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะ เอส บี จะให้เป็นหนึ่งสี่ หนึ่งสาม ห้าหนึ่ง วิ่งบนลูดล่างตัวเดียวคือหนึ่งนะคะ จะให้ทุกคน หรือจะเล่นเลขตัวเดียวก็เล่นเลขหนึ่งนะคะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ ต่อมาจะเป็นเลขสามตัว สอง ห้า สาม สาม สี่ หนึ่ง นะคะ สาม สี่ สอง นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ หุ้นรอบเช้า แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้แอดบีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงเลขผิดหรือถูก ถ้าก็อย่าว่ากันนะคะ ถูกมาก็ดีใจนะ ก็ขอให้ทุกคนเช้านี้ของวันศุกร์หาเงินซื้อชุดนักเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ